ช่วงนี้เราคุยกับคุณมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยกันนะครับคุณมงคลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือก็กลัวว่าหุ้นไทยจะบวกได้วันเดียวนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีชุมนุมใหญ่ 19 กันยา
ดูแกว่งไปแกว่งมาไม่ไปไหนเลยครับคุณพี่มงคลครับช่วงนี้
<laughs> ค่ะ
ผมกลับคิดว่านะครับก็ในเรื่องของการชุมนุมเองเนี่ยคนอาจจะกังวลในวันนี้คนอาจจะกังวลว่า
อืม
จะเกิดสถานการณ์อะไรบางอย่างในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ครับ
ดูดีๆเนี่ย
อืม
การชุมนุมเป็นการเรียกร้องสิทธิตามประชาธิปไตยซึ่งผมคิดว่าน้องๆก็คงไม่ได้ทำอะไรที่จะทำให้ทุกผู้ใหญ่กังวลกันมากมายไปกว่านี้มากนักนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นการแล้วก็เป็นขั้นของการเริ่มต้นการชุมนุมด้วย
อืมอืม
คิดว่าคงไม่ได้มีอะไรแต่ว่าคนกังวลใจไปก่อนแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้คนก็มีการขายหุ้นออกไปเพราะว่าจะมองในอีกมุมหนึ่งด้วยซ้ำไปว่าอาจจะมีนักลงทุนนะครับบางส่วนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรในช่วงวันศุกร์ด้วยซ้ำไปว่า
อืม
อืม
เก็งว่าผลการชุมนุมไม่ได้มีอะไรหุ้นวัน
อ๋อ
ค่ะ
ศุกร์จะขึ้น
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มองมุมลบอย่างเดียวนะครับตอนนี้เราก็มองในมุมที่เป็นบวกมาก มองมุมที่เป็นบวกด้วยเหมือนกันนะ
ครับครับนอกเหนือไปจากเรื่องการชุมนุมในบ้านเราที่เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองมาทั้งอาทิตย์แล้วเนี่ยช่วงนี้มีอะไรที่ให้น้ำหนักเป็นพิเศษบ้างไหมครับคุณมงคลครับ
ค่ะค่ะ
ผมคิดว่าน้ำหนักตอนนี้มันคงไปอยู่ในเรื่องของตัว มาตรการของรัฐบาลนะครับเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจอืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้รัฐบาลทำได้อย่างมากก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายเรื่องโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวต้องเข้าใจว่ารัฐบาลมีภารกิจใหญ่ที่สุดต้องกู้ท่องเที่ยวขึ้นมาให้ได้ก่อน
ครับ อืม
นะครับเห็นว่ารัฐบาลออกมาตรการหลังๆมาจะเป็นการท่องเที่ยวกับการช่วยเหลือของคนที่อยู่ในภาคท่องเที่ยวเป็นหลักซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังติดตามอยู่แล้วก็การประกาศในเรื่องของการอนุมัติในเรื่องของหลักการเปิดนักท่องเที่ยวแบบ
ครับ
long stay เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรการย่อยจริงๆต้องการออกหลายๆมาตรการแล้วไปรวมๆเป็นมาตรการใหญ่ขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นมุมที่เรากำลังติดตามดูอยู่แล้วก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นตอบรับในทางที่เป็นบวกกับเรื่องที่ออกมานี้นะครับเพราะว่าคนเองเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วว่าเราจะเปิดให้นักลงทุนต่างประเทศ100
อืม
คนเนี่ยเข้ามาหมดนะไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้อืมอืม
ค่ะ
ต้องเปิดให้บางส่วนนะครับก็เราได้ทำได้เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ แต่มองว่าเป็นจังหวะที่น่าลงทุนหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเลยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ากลุ่มนี้ตอนนี้เราจะเห็นว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มมีการอนุมัติอะไรลักษณะอย่างเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ครับแต่ขณะเดียวกันผมก็ยังแนะนำนักลงทุนบอกว่าคงต้องตามดูด้วยนะครับว่าการติดเชื้อของประเทศเพื่อนบ้านเราพม่าหรือว่าเมียนมาเนี่ยแหละครับอินโดนีเซียหรือว่าอะไรก็ตามซึ่งจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมืองไทยมากที่สุดเนี่ยคือนักท่องเที่ยวเอเชีย
ค่ะ
อ่าครับ
นะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้เข้าท่องเที่ยวเข้ามาในท่องเที่ยวมากเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรายได้ของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ขยับขึ้นตอนนี้ก็ทำใจอยู่เหมือนกันนะครับว่า ปีนี้และปีหน้าเองเนี่ยการท่องเที่ยวเองเนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้เต็มที่นะ
ครับครับช่วงนี้มีคนพูดถึงเรื่องของหุ้นกลุ่มปลอดภัยกันเยอะมากคุณพี่มงคลมอง หุ้นกลุ่มปลอดภัยในช่วงนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่ผ่านมาบ้างไหมครับ
ค่อนข้างมากครับเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาเราพูดถึงคำว่า
อืม
defensive stock หรือหุ้นปลอดภัยเนี่ยคนจะนึกถึงโรงไฟฟ้า
อือฮึ
ใช่ใช่
ครับแต่วันนี้ไม่มีใครพูดถึงหุ้นโรงไฟฟ้าอีกแล้วเพราะว่าราคาหุ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วกลุ่มที่ปลอดภัยมันก็จริงๆไม่ค่อยมีเพราะว่า
ครับ
ด้วยปัจจัย3ตัวคือ disruption ด้วยเรื่องของ trade war แล้วก็โควิด -19 เนี่ยมันทำให้หุ้นที่เคยปลอดภัยมันกลายเป็นไม่ปลอดภัยไปแล้ว
อืม
นะครับแต่มันก็จะมีหุ้นบางกลุ่มที่ผมเริ่มเห็นนะว่าเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงออกมาค่อนข้างดีในช่วงนี้คือกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม
กลุ่มอาหาร
อือฮึ
ครับซึ่งกลุ่ม
และเครื่องดื่มเออ
ใช่ครับเพราะกลุ่มพวกนี้พอเราเข้าไปลงไปลึกถึงผลประกอบการของแต่ละตัวแล้วเนี่ยหลายตัวเนี่ยไม่ได้ถูกกระทบอะไรจากโควิด -19 ปรากฏว่ากำไรจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยจริงอยู่
อือฮึ ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทมีการขยายงานขยายอะไรต่างๆขึ้นมานะครับงั้นผมมองว่ากลุ่มที่เป็นอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยถ้าเกิดชั่วโมงนี้ผมมองว่าเป็นกลุ่มที่ดูจะมีความปลอดภัยนะครับเพียงแค่ว่าเขาจะมีการสลับกันเล่นไปมาเท่านั้นเองนะครับว่า
อือฮึ ค่ะ
อืม
จะไปเล่นตัวไหนในกลุ่มนี้นะครับ
นั่นน่ะสิคะยังไม่แพงไปใช่ไหมคะเห็นบางตัวก็โอ้ทะยานมาแรงมาก
ครับ
คือตอนนี้นักลงทุนจะมองอย่างนี้ครับเขาจะมองว่าเขายอมซื้อหุ้นแพงแต่ดูปลอดภัย
อื้อฮือ
อืม
มันกลายเป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่า
อุ่นใจนอนหลับ <chuckles>
ใช่ครับคือถ้าเกิดซื้อหุ้นถูกแต่ดูไม่ปลอดภัยเนี่ยจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อย่างนี้เราถึงจะเห็นว่าคนไม่ค่อยเข้าไปซื้อหุ้นกลุ่มธนาคาร
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าถูกนะแต่ไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่าจะมีเรื่อง
อืม
NPL จะมีเรื่องอะไรต่างๆเกิดขึ้นในอนาคตนะอาจจะเป็นอีกหลายอย่างครับ
ครับ อืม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 
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่เมื่อกี้พี่มงคลพูดก็คือ disruption trade war COVID-19 มันส่งผลต่อนักลงทุนเองที่จะต้อง
ครับ
เซตตัวเองใหม่เกือบทั้งหมดเลยไหมครับเพราะแต่ละประเด็นเป็นเรื่องใหญ่ๆและยังไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ด้วยนะพี่มงคล
ใช่ครับผมคิดว่ามันจะกลายเป็น new normal ของตลาดก็คือต้องมีการปรับตัวปรับวิธีการเล่นหมดเลยคือปรับวิธีคิดทั้งหมดเลย
อืม
ค่ะ
อืม
ครับที่เคยคิดว่าอย่างที่เคยคิดบอกว่าซื้อหุ้นธนาคารแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีนะครับซื้อหุ้นโรงพยาบาลแล้วเนี่ย มันดูปลอดภัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพราะธุรกิจหลายๆตัวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปกับจากเรื่อง3เรื่องที่บอกไปแล้วก็คิดว่าผลกระทบเหล่านี้ยังมีผลกระทบอย่างน้อยอีก1ปีข้างหน้า
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้
ืม
อืม
นตรงนี้มันการลงทุนในช่วงจากนี้ไปจนถึงอีก1ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องเลือกกลุ่มเลือกตัวที่เรียกว่ามันมีภูมิต้านทานที่ดีๆไว้เลยนะครับตอนนี้ที่เรามองไว้เนี่ยพวกอาหารเครื่องดื่มนอกจากอาหารเครื่องดื่มแล้วเนี่ยเราจะเป็นพวกของใช้จำเป็นครับ
ค่ะ
อืม
อืม
พวกกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องการย้ายฐานการผลิตอย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยหรือไม่ก็กลุ่มพวกที่เกี่ยวข้องกับพวกสินค้าไอทีพวกนี้จะเป็นสี่กลุ่มที่เรียกว่าน่าจะยืนเป็นตัวหลักๆได้ในช่วงเวลา3
ค่ะ
เดือน6 เดือนข้างหน้าได้นะครับ
ค่ะค่ะของใช้จำเป็นนี้เช่นอะไรบ้างนะคะ
อืมครับ
คือของส่วนใหญ่แล้วก็จริงๆผมว่าอย่างพวกเครื่องดื่มอย่างนี้ก็เป็นของใช้จำเป็นนะหรือของใช้ที่ต่างๆนานาที่เราต้องซื้อ
อ๋อ
อือฮึปัจจัยสี่
นะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะในตลาดนะครับ
ค่ะ
อืมอืมอื
ค่ะ ค่ะ
มองสถานการณ์แบบนี้นักลงทุนควรจะคิดถึงเรื่องของการขยับออกไปลงทุนในต่างประเทศบ้างไหมครับเพื่อหาผลตอบแทนหรือกระจายความเสี่ยงออกไปจากเดิมครับคุณมงคล
ครับเท่าที่ผมคุยกับเพื่อนๆกันดูนะครับก็ถ้าเกิดมีความสามารถในการที่จะออกไปต่างประเทศได้เนี่ย
อืม
เราก็แนะนำกันแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการลงทุนตลาดหุ้นไทยเนี่ยเนื่องจากว่าคำว่าโควิด
อืม
-19 trade war แล้วก็ disruption เนี่ยมันทำให้หุ้นส่วนใหญ่ของเราเนี่ยต้องการการปรับตัวอย่างน้อยก็อีกหลายปี
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้สภาพตอนนี้มันทำให้หุ้นเราเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็หุ้นขณะเดียวกันหุ้นในพวกจีนอเมริกายุโรปเองเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการเติบโตโดยเฉพาะยิ่งหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่คนให้ความสนใจเป็นอันดับแรกๆเลยก็เรายังแนะนำเหมือนกันนะครับถ้ามีความสามารถในการที่จะออกไปลงทุนได้หรือว่าคิดว่าอยากลงทุนแล้วเนี่ยคิดว่าเรามีอะไรนะเรามีศักยภาพพอหรือว่าเรามีเป้าหมายในการลงทุนอะไรอย่างนี้อยู่เนี่ยผมว่าลองไปดูต่างประเทศไว้ก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับครับ
ก็น่าจะดี
แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องเลือกกลุ่มที่คิดว่ายังพอมีโอกาสจะไปได้เมื่อสักครู่บอกมีอาหารของเครื่องใช้จำเป็นอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ครับ
แล้วก็ IT ที่แนะนำไว้
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับคุณมงคลครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ KTB ไม่ได้มองลบอย่างเดียวสำหรับการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 19 อาจจะเป็นมุมบวกอยู่บ้างก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และก็วัดกันวันต่อวันไปนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ อืมค่ะ